มุตโตทัย โอวาทของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ส่วนที่สอง บันทึกโดยพระอาจารย์วันอุตตโม และพระอาจารย์ทองคำ ญาโนภาโส ณ วัดป่าบ้านหนองผือ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร พ.ศ. 2491 ถึง 2492 สนทนาธรรมตามกาลเป็นอุดมมงคล กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง การปรึกษาไต่ถามหรือการสดับธรรมตามกาลตามสมัย พระบรมศาสดาตรัสว่าเป็นมงคลความเจริญอันอุดมเลิศ หมู่เราต่างคนก็มุ่งหน้าเพื่อศึกษามาเองทั้งนั้น ไม่ได้ไปเชื้อเชิญนิมนต์มา ครั้นมาศึกษาปฏิบัติก็ต้องทำจริงปฏิบัติจริงตามเยี่ยงอย่างพระบรมศาสดาจารย์เจ้า และสาวกขีณาสวะเจ้าผู้ปฏิบัติมาก่อน เบื้องต้นพึงพิจารณาสัจธรรมคือของจริงทั้งสี่ ได้แก่เกิด แก่ เจ็บ ตาย อันท่านผู้เป็นอริยบุคคลได้ปฏิบัติกำหนดพิจารณามาแล้ว เกิดเราก็เกิดมาแล้ว คือร่างกายอันเป็นอยู่นี้ไม่ใช่ก้อนเกิดหรือ แก่ เจ็บ ตาย ก็ก้อนอันนี้แล เมื่อเราพิจารณาอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ เดินจงกรมบ้าง ยืนกำหนดพิจารณาบ้าง นอนกำหนดพิจารณาบ้าง จิตจะรวมเป็นสมาธิ รวมน้อยก็เป็นขณิกะสมาธิ คือจิตรวมลงภวังค์หน่อยหนึ่ง แล้วก็ถอนออกมา ครั้นพิจารณาอยู่ไม่ถอย จนปรากฏเป็นอุคหานิมิต จะเป็นนอกก็ตาม ในก็ตาม ให้พิจารณานิมิตนั้น จนจิตวางนิมิตรวมลงสู่ภวังค์ ดำรงอยู่นานพอประมาณแล้วถอยออกมา สมาธิชั้นนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิ พึงพิจารณานิมิตนั้นเรื่อยไป จนจิตรวมลงสู่ภวังค์ เข้าถึงฐีติจิต เป็นอัปปนาสมาธิปฐมฌาน ถึงซึ่งเอกคตา ความมีอารมณ์เดียว ครั้นจิตถอยออกมา ก็พึงพิจารณาอีกแล้วแล้วเล่าๆ จนขยายแยกส่วนเป็นปฏิภาคนิมิตได้ต่อไป คือพิจารณาว่า ตายแล้วมันจะเป็นอะไรไปอีก มันจะต้องเปื่อยเน่าผุพัง ยังเหลือแต่ร่างกระดูก กำหนดทั้งภายในคือกายของตน ทั้งภายนอกคือกายของผู้อื่น โดยเห็นส่วนต่างๆของร่างกายว่า ส่วนนี้เป็นผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เส้นเอ็นน้อยใหญ่มีเท่าไหร่ กระดูกท่อนน้อยใหญ่มีเท่าไหร่ โดยชัดเจนแจ่มแจ้ง กำหนดให้มันเกิดขึ้นมาอีก แล้วกำหนดให้มันยืนเดินนั่งนอน แล้วตายสลายไปสู่สภาพเดิมของมัน คือไปเป็นดินน้ำลมไฟ ถึงฐานะเดิมของมันนั่นแล เมื่อกำหนดจิตพิจารณาอยู่อย่างนี้ทั้งภายในทั้งภายนอก ทำให้มากให้หลายให้มีทั้งตายเก่าตายใหม่ มีแร้งกาสุนัขยื้อแย่งกัดกินอยู่ ก็จะเกิดปรีชาญาณขึ้นตามแต่วาสนาอุปนิสัยของตน การทำจิตให้ผ่องใส สจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานะสาสนัง การทำจิตของตนให้ผ่องใสเป็นการทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าผู้พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนกายวาจาจิต มิได้สอนอย่างอื่นสอนให้ปฏิบัติฝึกหัดจิตใจ ให้เอาจิตพิจารณากายเรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หัดสติให้มากในการค้นคว้าที่เรียกว่า ธรรมวิจยะ พิจารณาให้พอทีเดียว เมื่อพิจารณาพอจนเป็นสติสัมโพชฌงค์ จิตจะเป็นสมาธิรวมลงเอง สมาธิสามขั้นคือขณิกะสมาธิ จิตรวมลงไปสู่ฐีติขณะแล้วพักอยู่หน่อยหนึ่งถอยออกมาเสีย อุปจารสมาธิจิตรวมลงสู่ภวังค์แล้วพักอยู่นานหน่อยหนึ่งจึงถอยออกมารู้นิมิตอย่างใดอย่างหนึ่ง และอัปปนาสมาธิสมาธิอันแน่วแน่ได้แก่จิตรวมลงสู่ภวังค์ถึงฐีติธรรมถึงเอกคตา ความมีอารมณ์เดียวหยุดนิ่งอยู่กับที่ มีความรู้ตัวอยู่ว่าจิตดำรงอยู่ และประกอบด้วยองค์ฌาน5ประการ ค่อยสงบประณีตเข้าไปโดยลำดับ เมื่อหัดจิตอยู่อย่างนี้ชื่อว่าทำจิตให้ยิ่งได้ในพระบาลีว่า อธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานะสาสนัง การประกอบความภาคเพียรทำจิตให้ยิ่งเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า การพิจารณากายนี้แลชื่อว่าปฏิบัติ อันนักปราชญ์ทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแสดงไว้ มีหลายในหลายประการ ท่านกล่าวไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีมูลกรรมฐานเรียกว่า เกสาโลมานขาดันตาตะโจ ที่พระอุปัชฌายะสอนเบื้องต้นแห่งการบรรพชาเป็นสามเณรและในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์ดังนี้ บัดนี้เราก็เกิดมาแล้วไม่ใช่หรือ ครั้นเมื่อบุคคลมาปฏิบัติให้เป็นโอปนยิโก น้อมเข้ามาพิจารณาในตนนี้แล้วเป็นไม่ผิด เพราะพระธรรมเป็นอากาลิโกมีอยู่ทุกเมื่อ อาโลโกสว่างโร่อยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีอะไรปิดบังเลย